อยากเป็นนักแสดง
เพราะคำว่านักแสดง
<laughs> อยากลองเป็นนักแสดงแบบจริงๆที่ไม่ต้อง
เออ
สนใจอะไรเลยก็คือช่างแม่งทั้งภาพลักษณ์ทั้งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีช่วงนึงที่โดนด่า
อืมอืม
เออ
ว่าหน้าเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะถ้าเราแบบปล่อยวางทุกอย่างไม่ดูแลตัวเองเราก็แบบ
อืมอืมอืม
เหมือนเราโทรมมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
อย่างโจทย์เรื่องการลดน้ำหนักก็ทำให้น้องใหม่เจออะไรเยอะเหมือนกัน
เยอะมาก
เออ
แล้วใหม่ก็แบบคอยบอกทุกคนว่าพองานค่ะแอบกระซิบหลายรอบแล้วแต่เหมือนแบบเหมือนมันไม่ค่อยเหมือนคนไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคิดว่าเป็นโรคแน่เลย
เออ
เออเออ
ข้างแน่เลยไม่ได้เป็นค่ะแบบ
เออตอน
แต่ว่าคือที่จริงมันเป็นเพราะว่าทำเรื่องนี้แหละค่ะ
อืม
แต่ใหม่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันผอมนะทุกคนมันเหมือนแบบ
เออเออ
พอมันเริ่มอินกับบทแล้วก็ เกิดจากความที่เราอินกับมันมากๆมันค่อยๆ
อืม
กลายเป็นตัวละครนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็อินกับสถานการณ์ไปเรื่อยๆมาอยู่กับตุ้ม3
ไม่ไม่อยู่กับตุ้มมานานเท่าไหร่
เดือนค่ะ
3 เดือนโอ้ 3 เดือนที่
อืมแต่ถือว่าเร็วมากๆกับการ
เออ
ใช
แบบทำทุกอ่ย่างให้เป็นตุ้มให้ได้
ใช่ใหม่เป็น3 เดือนแต่3 เดือนอาทิตย์ละหลายวันเลยค่ะเพราะมันไม่ใช่เหมือนละครมันไม่ใช่คิวละครเป็นคิวซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
มันก็จะถ่ายกับเขาเยอะอยู่กับเขาเยอะแล้วก็ค่อนข้างเวลาถ่ายทำก็คือไม่เหมือนถ่ายละครเลยค่ะมันก็จะแบบ
เออ
เหมือนเราได้ ค้นหาตัวตน แล้วก็เป็นเขาไปเรื่อยๆกับสถานการณ์ต่างๆอินมากเลย
อืม ตุ้มให้เขา ตุ้มให้คำตอบอะไรกับใหม่บ้างในการรับโปรเจกต์นี้
การเป็นตุ้มถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ใหม่รู้จักตัวเองมากๆเลยแล้วใหม่เชื่อว่าทุกคนมีตุ้มอยู่ในตัวแต่แค่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักมันและการเป็นตุ้มก็มีข้อดีค่ะอย่างเช่น คำว่าช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ย มันดีมากๆเลยค่ะมันเหมือนแบบ คือบางทีการที่เราเป็นดาราเป็นคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งแต่ใหม่เห็นด้วยนะคะก็คือใหม่โตมากับการที่เราจะต้องเหมือนมีคำว่าเราจะต้องเป็นตัวอย่างของสังคม
อืม
เราจะต้องแคร์ทุกๆคนแคร์ให้มากบางทีเราลืมแคร์ตัวเอง
อืม
อืม
แล้วพอเรารู้จักตุ้มเราก็จะมันก็เหมือนได้พักไปสักช่วงนึง ที่เรารู้สึกว่าเราหันกลับมาแล้วไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตเป็น davikahอาร์ตดาราก็ได้มาเป็นตุ้มที่เป็นคนธรรมดาที่
เออ
เจอแต่เรื่องสวยๆ <laughs> แล้วก็แบบเจอกล่องหน้าห้องกล่องเงินล้านแล้ว
เออ
อ่า
ก็ดิวกับสถานการณ์ไปทุกๆวันอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะ
อืม
แต่ก็บอกว่าจะไม่กลับไปผอมแบบนั้นอีกแล้วถ้าไม่ใช่การแสดง
อ่ะแต่พอ อืม
ไม่เอาค่ะคือใหม่ไม่ตัวใหม่เองใหม่ ไม่ได้อยากให้ใครไปถึงขั้นนั้นแล้วใหม่เองก็ตกใจเหมือนกันที่มันไปถึงขั้นนั้น
อืม
ไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติ
อืม
อืมแต่จบโปรเจกต์ก็ได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
แบบ
จบโปรเจกต์ใหม่ก็สิ่งแรกหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราจะกินอย่างเดียวแล้วค่ะ
แล้วน้องใหม่ อ่า
อืม
มันคือมันต้องไปรักษาที่ไม่มันรักษาที่ใจอ่ะมันต้องไปเข้าจิตแพทย์ใช่ไหมคะปรึกษาผู้รู้ทำให้เรากลับมารักตัวเอง
จ้ะ
อืมอืม
พอเราเริ่มรักตัวเองเราเริ่มแคร์คนอื่นเราเริ่มส่งความรักให้คนอื่นเป็น เราก็จะเริ่ม มีความสุขในทุกๆวันเห็นอาหารก็รู้สึกอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เพราะว่าถ้าเราแบบอยู่ๆคัดปุ๊บ ปิดกล้องแล้วนะอ้วนเดี๋ยวนี้เดินเข้าร้านซื้อเบอร์เกอร์ยัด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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นอะไรที่ได้แต่ว่าใจมันไม่ได้ค่ะใจมันไม่ให้ใจมันยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
กับความทุ่มเทของเรามันมีเอฟเฟกต์ขนาดนี้ไปถึงขั้นจิตใจเราเลย
ใช่ค่ะสุดๆเลยค่ะแบบคนรอบข้างก็คือใหม่ ช่วงที่เป็นนะคะมันหนักมากจนที่แบบใหม่ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแบบหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยแบบโหดมาก
ฮะ
หนีเลยเหรอลูก
แต่ไม่ได้หนีไปตามผู้ชายนะคะ
เอา หนีออกจากบ้านยังไงไปอยู่ไหน
ไม่ได้หนีหรอก
หนีไปไหน
ไปอยู่ไหน
ไม่ได้ตามผู้ชายนะคะแต่ว่าขอโทษ
อธิบายก่อนหนีไปไหน
หนีออกจากบ้านทำไมอ่ะ
หนีออกจากบ้านแล้วก็แบบไปอยู่โรงแรมคนเดียวอะไรเงี้ยใช่
อืม
อืมมันเครียดเหรอ
ช่วงหนึ่ง
มันเครียดเพราะอะไรถึง
มันเหมือนเป็นการตัดสินใจของตุ้มอ่ะมันไม่ใช่การตัดสินใจของใหม่
แสดงว่าเราเอาตัวละครออกจากตัวเราไม่ได้
ก็เหมือนเชิญเขาไปอยู่ในชีวิตจริงกับเราด้วยแล้วอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
แล้วตอนนั้นคุณพี่ก้าวคุณแม่คุณเลยรู้ใช่ไหมครับ
รับรู้หมดเลย
รับโล
เขาตามใหม่กลับมายังไงให้ตุ้มทิ้งไปนะตุ้มทิ้งไปตามใหม่กลับมายังไง
รับรู้ พี่ก้าวเนี่ยคือคนหนึ่งที่แบบเกลียดตุ้ม
เจอตุ้มบ่อยเหรอหรอ
โอ้เหรอ
ไม่ตุ้มสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พี่ก้าวบ้าง
มากๆมากๆเลยค่ะเดี๋ยว
อืมอืม
หลังไมค์เลยค่ะเขาไม่ค่อยชอบตุ้มเท่าไหร่ค่ะใช่หลังไมค์กับพี่ก้าวได้คือแบบเขาไม่ค่อยชอบตุ้ม
เออ เออ
อืม
เท่าไหร่ส่วนใน part เกี่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะ
อื
กระทบไปถึงคุณเต๋อด้วย
ม
ค่ะ
วายพี่เต๋อบ่นยังไงบ้างคะ
โอ้ยตายแล้ว
ค่ะ
พี่เต๋อบ่น
บ่นยังไงบ้าง
ไม่บ่นเลยค่ะแต่ว่าพอใหม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรใหม่ก็แค่เหมือนไปถามเขาว่า
เออเออ
พี่โดนอะไรพี่รู้สึกยังไงในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีอย่างนี้อะไรแบบนี้
เขาหาทางออกให้เราไหมพี่เต๋อเองอะพอเจอตุ้มเอง
เขา คือ เขาไม่เชิงกับหาทางออกให้เราแต่เราหาทางออกให้ตัวเองมากกว่าเพราะเรารู้มันไม่
ให้เออ
healthy ค่ะ
เออ
เพราะว่ายังไงแล้วว่าใหม่ก็ต้องเป็นใหม่ดาวิกาใหม่ก็ต้องเป็นดาราใหม่ต้องเป็นนักแสดงซึ่งแล้วใหม่ก็มีแฟนคลับใหม่มีทุกอย่างดังนั้นใหม่ก็ต้อง ใหม่รู้สึกว่า เราต้อง balance ให้ได้อะเราต้องไม่ใช่ว่าไปแบบไปเวอร์ชั่นนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่คุ้ม
อืม อืม อืมจริง
แล้วณวันเนี้ยโบกมือ bye bye ตุ้มไปหรือยัง
ค่ะตุ้มอยู่ลึกๆอะลึกๆลึกมากๆมากๆเลยค่ะ
เออ
อะไรที่ทำให้เรารู้ว่ามันเริ่มไม่
ถ้าหนักจริงๆคือใหม่เห็นคนตายแล้วใหม่ไม่รู้สึกอะไร
ฮะ ไม่รู้สึกสะเทือนใจเลย
ไม่ คือเสียใจไม่อะไรเพราะรู้สึกเป็นสัจธรรม
พี่เต๋อเคยมีพูดไหมว่าแบบนี่ไม่ใช่ใหม่
เคยพูดแค่
นี่คือตุ้มอะไร
อันนี้ใหม่ไม่ได้อยู่ในรายการที่บอกว่าผีเข้านะคะ
<laughs> ทุกคนมาดูตอนนี้
ทุกคน
ทุกคน
อาจจะงงอยู่
ไม่ถ้าดูคลิปดูยาวๆนะอย่าดูแบบว่าตัดนิดเดียวแล้วแบบโหใหม่พูดถึงผีเข้าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้ผีเข้าค่ะ
เออเออ เออ เออ เออ
เออ
แต่มีแค่แบบบอกว่าบางคนก็จะบอกสายตาเปลี่ยน
อื
อะไรพวกเนี้ยค่ะผีเข้าอีก
ม อีกแล้วอีกแล้ว จะร้องไห้แล้วจะร้องไห้
อย่า
บอก
เริ่ม
ละ
ไปตู้บอกไป
ตัวสั่นเริ่มตัวสั่น
หน้าเธอแดงมากตอนเนี้ย
ตู้บอกไป
ปากสั่นแล้ว
ตู้ไม่อยู่แล้วตู้ไม่อยู่แล้วไม่ตู้ไม่อยู่แล้ว
วิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราออกมา
คล้ายๆ method เลยค่ะแต่หนูว่าไม่ชอบอยู่แล้วค่ะไม่คิดจะทำด้วยแต่ว่ามันอาจจะแบบคล้ายๆ
อืม จริงๆเรากลัวไหมว่าอนาคตถ้าเกิดเราได้รับบทอื่นๆแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป
นี่มัน
กลัว
อีกอะไรแบบเนี้ย
กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็มันดี
โอ
เออก็ท้า
ก็มันดี
้
ทายดี
ค่ะ
challenge เนาะ
ใช่ไหมรู้สึกว่าดีอะค่ะเพราะว่าเราแบบ บางทีถ้าเรายังมีแรงไหวเราก็ทำไปเถอะแต่ถ้าสมมติว่าวันไหนเราแรงไม่ไหวแล้ว ให้มาแบบทำอะไรอย่างเงี้ยเราคงไม่กล้าทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มัน toxic นะเอาจริงๆ toxic นะ
ก็ toxic จริงๆอะพี่จริง
ใช่ไหม
ๆ ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ และยอมรับและคำที่พี่พูดก็จริงจริง ๆ ด้วยอะ
มันต้อง
จริงพี่เต๋อน่าจะเข้าใจมากๆเพราะก่อนอันนี้เขาก็เคยแบบเพิ่มน้ำหนักเพื่
ใช่ค่ะใช่ใช่เขาก็เลยไม่ค่อยห้ามอะไรในการทำงานของใหม่เท่าไหร่
อเล่นหนัง อ่า
อืม
นี่ไง
ไปดูนะตุ้มมาตั้งใจมากจริง
จุดที่ดีของเออ
ๆ ไปดูกันนะ
ส่วนตอนนี้สวยสะพรั่งแล้วค่ะ
วันนี้
กลับมา
กลับมาแบบฉ่ำ
คนกลับมาดู
รู้สึกเหรอ
ใช
รู้สึกเลยมัน
รู้สึกเลย
่
มีน้ำมี
ขึ้นมานิดนึงแล้ว
เออเออ
นวลมี
อยากจะได้ขึ้นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งไหม
เอ
ชอบไหมคะเอ
คะ
เอ
อชอบไหมคะ
อ
อ
เวอร์ชันนี้
หัวชอบปะเนี่ย
อ่า ชอบฉันก็พูดมา
มีเพลงใหม่แล้วจ้ามีเพลงใหม่แล้วจ้ามีเพลง
เพลงใหม่แล้วจ้า
มีเพลงใหม่แล้วด้วย
ใหม่แล้วจ้า
เพลง
เออเออ
บางทีฉันก็อยากได้ตุ้มกลับมานะ
กลับมาแล้วนะเนี่ยคือกลับมาแล้ว
อันนี้คือใหม่โอเค
ถ้าเป็นตุ้มนี่คือไม่แบบไม่เล่นไม่อะไรอย่างงี้
เออ
เออเออ
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงเพลงซิงเกิลละกันที่แบบว่าเออตอนนี้ก็คือมาสองเพลงเพลงเราแล้วก็มีของมาร์คต้วนด้วยที่ไปร่วมกับ
เออ ตวน
ของมาร์คใช่ใช่
เขา
อ่ะของพูดถึงมาร์ก
ใช่
พูดถึงมาร์คหน่อย
หน่อย
ได้ค่ะ
หลายคนอยาก
มันเป็นไปมาเจอกันได้
ยังไง
ได้ยังไงโคจรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเออ
เอ้า
ช็อตจริงช็อตเลย
เขินเลย
คือ ติดต่อมาให้มาเล่นค่ะ
โอ
อ๋อ้
แต่ผลสรุปก็คือการไปเล่นให้มาร์ค
อ๋อตอนแรกเราจะ
อ๋อ
อ๋อเราอยากได้เอามาเล่นให้เรา
เอาเขามาเล่น ตอนแรกอะเหรอ
ตอนแรกค่ะตอนแรกแบบรู้สึกว่า
เออ
อยากให้มาร์คมาเป็นพระเอกให้เราจังเลยอะไร
เออ
เออ
เงี้ย
แรงบันดาลใจมันยังไงน้องใหม่ทำไมตอนนั้นมัน
ตอนแรกถึง
ถึง
ต้องเป็น
จะไปเอาเขามา
ไปต้องเป็นมาต้วนเลย
นี้โอ้
ก็แต่มันไม่ได้แล้วไงคะ
ใช่ไง
ใช่แต่ว่าคนที่เราได้มาก็ดีเหมือนกัน
น้อง
อ่
ใช่ก็เป็น
เออ
า
น้องริวก็ขอบคุณมากๆจริง ๆค่ะ
เออ
แล้วก็กลายเป็นว่าได้ไปร่วมงานกับมาร์คใน
อืม
MV เพลงใหม่ของมาร์คด้วย ซึ่งแบบ
อืม
ทุกคนเพลงดีมากๆ ตอนนี้ขึ้นแบบติดอันดับ
ใช่
อืม
แบบเพลงดีมากจริงๆอ่ะ
เออ
แต่มันเซอร์ไพรส์กว่านะอยู่ดีไปขอเขาแต่อยู่เขา
ดีใจ
เขา
เขาชวน
เอาเรื่องเรา
มาขอให้มา
เรา
ไปเล่นกับเขาเลยอ่ะ
ร่วมเออ
คือที่จริงก็เซอร์ไพรส์ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เข้าใจได้เพราะว่าไทม์ไลน์ที่ใหม่ถ่าย MV ของใหม่อ่ะแบบมาร์คไม่ได้อยู่ไทย
อืมอืม
อ๋อ
ใช่ก็คือเหมือนคาดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็แต่ว่า ก็ที่มาร์คชวนคือดีใจมากแล้วอะค่ะ ก็เลยรีบไปช่วยเลย
อืม อืม
ไปแบบไปช่วยบินไปภูเก็ตค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองทีมน่ารักมาก เลี้ยงดูดีมาก ของกินอร่อยมาก
<laughs>
คือแค่นั้นเลย
เออ
แบบ happy แล้วคือถ้าของกินเยอะ
จบ
enjoy มาก
จบเลย
แต่ละฉากที่ออกมาก็โอ้โห
ดูแลดี
ก็หวานแหว
มันหวั่นแหววมันดี
อากาเซ่ก็แบบว่า
ขอบคุณอากาเซ่มากเลยนะคะ ที่แบบ
อืม
น่ารักมากๆ แล้วเราก็แบบว่าดีใจที่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบกัน
เออ
ค่ะ แล้วก็ ตอนที่ไปถ่ายอย่างเงี้ยเราเห็นความตั้งใจของมาร์คจริง ๆ เพราะว่า เราก็ทำ MV ของเราอะเราก็จะเห็นว่าวิธีการทำงานของเขาอะเป็นยังไง
อืม
อย่างเช่นแบบเวลาทุกครั้งที่ถ่าย take ไปทุกอันอย่างเงี้ยเขาเช็ค footage ตอนนั้นเลยว่าได้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
ด้วยตัวเขาเอง
ก็ตอน ของใช่ค่ะเขาเช็ค footage ที่ถ่ายไปทั้งหมด แล้วก็ ที่จริงเราถ่ายกันในรูปอาจจะดูยิ้มแย้ม แต่ว่านั่นคือพายุเข้าค่ะ
โอ้โห
อื
ตัวแทบหักเลยค่ะเพราะว่าคือสัตว์กันแบบว่าแล้วฝนตกด้วยแต่ว่าก็ตั้งใจกันทั้งคู่มากๆพอจบแล้วก็น่ารักว่าพุ่มกับให้กำไรข้อมือมาด้วยนะ
อืม อืม อืมหลายๆคน เออหลายๆคน
ใจใส่ตลอดเลย
อยากเป็นดาวิกา
อยากสิ่งดาวิกา
ได้ดิได้มาเลย
เออ
<laughs>
<laughs> เราทำยังไงดี
มาเลย
มา
แล้ว
ได้
เออ
จริงๆตอนถ่ายอ่ะใหม่แอบมีใจสั่นไหมเพราะว่าอย่างมาร์คต้นเขาก็เป็น
เขาสิ
boyfriend material ของแฟนๆทั่วโลกเลย
อืม
เออ
ก็เข้าใจได้ว่าทำไมทุกคนแบบหลงใหลแล้วก็ชอบมาร์คนะคะเพราะเขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆ
อืม อืม
เรามีแอบ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมหรืออะไรสั่นๆไหม
เรามีพี่เต๋อไง
ว้าย
โอ้ ย
เรามีพี่เต๋อไง
ไปคุมงานเหรอคะ
ไม่ค่ะหมายถึงเรามีพี่เต๋อเรา
เป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่แล้ว
ใช
เออตุ้มต่อมกับแค่คนเดียวเหรอ
่ใช่เรา ได้มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ว้า ว
การทำงานเราต้องแยกแยะ
อ่ะ อืม
คืออย่างมาร์กเนี่ยเราอย่างมาร์ก
เออ
มาตอบด้วย
เราอยาก มาร์กนี่คือเพื่อน
อ่า
ใช่เพราะอายุใกล้ๆกัน
เออ อ่า
มาร์กนี่คือเพื่อนแบบ ค่ะแต่ว่าตัวจริงอยู่ตรงนี้
ว้าย
เลิศจังเลยไม่หวั่นไหว
พี่เต๋ออยู่ไหนอ่ะ
ไม่หวั่นไหว
โอ้ยวัดไหวไม่ได้อากาเซ่เขารักอยู่
อ่า
รักของอากาเซ่ของอากาเซ่
เออ
ค่ะ
อ่ะกลับมาที่เพลงของเราอีกหนึ่งเพลงก็แบบก็แซ่บไม่แพ้
ทราบเหมือนกัน
ฝากด้วยค่ะ
กันชุดเชิ้ต
Sunset Sensory ค่ะก็เป็นเพลงที่ตั้งใจอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ได้น้องภูมิมา produce ให้ค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแฟนคลับของ เพลงของน้องภูมิอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะ เออเราได้น้องริ
ได้น้องริ
น้องริว
วเนาะ
วมา
ทำไมเป็นน้องริว
อ๋อน้องริวน่ารักมากเลยอ่ะติดต่อไปปุ๊บแบบ say yes ทันที feel เหมือนน้องก้าวอะค่ะเหมือนกันเราแล้วเรารู้สึกเราชอบทำงาน
อ่า
กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาอยากทำงานกับเราอะเพราะว่ามันจะแบบมันจะ หนึ่งก็คือจะง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นิสัยน่ารักมากค่ะ
อืม
ไม่แบบเข้าใจว่าทุกคนแบบ ถึงตอนนี้น้องเขาแบบมามากๆเลยก็ดีใจมากๆค่ะขอบคุณคุณแม่น้องริวด้วยที่แบบว่า
อืม
<laughs>
ที่ยอมให้น้องริวมาถ่าย
อ่า
เออโอเคไหม
จ้ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเรื่องน่ารักน่ารักเรื่อง
ไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะล่าสุด
ยังไม่จบหรอ
อยากพีเจ
อยากมีลูกเหรอ
อุ้มน้องพีเจแล้ว
เอ
เจ
อะไรคะ
อ
น่ารักมากเลย
อยู่ดีๆก็อยากมีน้อง
เออ
อยากมีเหรอ
อยู่ดีๆก็อยากมีลูก50 50 ตอนนี้เป็น100
เลย
0แล้วเนาะ
เออ
พี่เจน่ารักมากอ่ะครบเครื่องจมูกปากผมมาเต็ม
เออ
เออ
มากน่ารักจริงๆค่ะเขาเหมือนตุ๊กตาเลยใหม่มองเพลินมากๆแล้วก็เพิ่งไปเล่น
อืม
มารินนะลูกพี่มิวมาก็แบบโอ้โหทำไม
ค่ะ
ลูกของคนรู้จักมันน่า
น่ารัก
น่ารักไป
รักขนาด
ขนาดนี
หมด
นี้
้เออ
ใช่ค่ะก็หลงอยู่ตอนแรกใหม่คิดแบบ50-50มีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอเห็นแบบเห็นพ่อแม่เขามีความสุขกันจังเลยก็รู้สึกว่าเอ้
อ่า
ไปร้อยเลยไหม
ยยังไงดีอะ
ไปร้อยเลย
เออ
ตอนนี้เต็มร้อย
หันไปบอก
หันไปบอกใคร
พี่เต๋อ
ว่าที่
ว่า หันบอกพี่ก้าว
บอกพี่ก้าวด้วย
อย่าเพิ่งหันไปบอกแฟนหันไปบอกผู้จัดการก่อน
<laughs>
ต้องวางไทม์ไลน์ดีๆ
เออ
ไม่ยอม
เออ
จริงๆทำ
คือที่จริงใหม่เป็นคน50-50อยู่แล้วค่ะมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีแล้ว
เออ
ถ้ามีแล้วมันต้องดูช่วงอายุช่วงนั้นว่าอยากมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ยังอินกับงานอยู่ยังค่ะแต่ว่าเล่นกับลูกของพี่ๆไปก่อน
เออ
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 แต่เห็นแล้วน่ารักอะ
ก็ตั้งเรื่องไปยาวๆเลยสิลูกวางแผนไปไกลๆ
วางแผนไว้ก่อน
ฮะ
วางแผนไปไกลๆเลย
ได้ได้เดี๋ยวไปเก็บไข่ไปก่อน
เออ พี่เต๋อเขาบอกไหมว่าเขา50-50ไหมหรือ
เออ
หมายถึงอายุ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงการมี
เปอร์เซ็นต์การความ
สาว
เขาเคยบอกกับเราไหมว่า
ต้องการความอยากมีลูกอะไรวะ
50 โทรศัพท์ใคร
เอา
อ้าว
50-50เหมือนกันเลย
เออ
เออ
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ
เออ
น่าจะไม่แน่ใจ
ก็รอดูวันนั้น
อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหมายถึงว่าเราเห็นของคนอื่นใช่ป่ะเราก็แบบ
เออเออเออ
วันนี้หน้าเหมือนพี่จุ๋ยเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าวันหนึ่ง
เออ
จะหน้าเหมือนใครแต่เราเหมือนอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงเหมือนกัน
เออ
แต่ลองวางแผนดูสิเขามีให้
อืม
ไม่รีบไงไม่รีบ
เอ
เออ
ไม่รีบจับนู้นจับนี้ดูเขินๆนะคะตุ้ม
อ เออ
รอแหวนก่อนเนาะ
พี่รุธเหรอ พี่รุธ
จะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไปจับ
จะ
จับไปจับ
มานะคะ
ร้องเพลงแล้วนะ
มา
เขินๆนะคะสาว
รอแหวนก่อนเนาะรอแหวน
อ่ะประกาศเลยละกัน
อ่า
ว่า
ไม่มีอะไรเลย
เอ
ไม่มีอะไรเลย
อ
โอเค
แค่อยากเห็นพี่ๆกรี๊ดแค่นั้นเลย
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณ
thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ย
ค่ะ
อ้าว
อ๋อได้ค่ะอ๋อเห็นที่แท็กมาเหมือนกันขอบคุณมากเลยค่ะดีใจดีใจที่ติดค่ะก็งงอยู่เหมือนกันติดได้ยังไง
ไม่มีไม่จบ
ไม่ว่าจะคนไหนอะถ้าเป็นพี่ก้าว
ก็ค่ะก็เห็นมาเหมือนกันค่ะก็ดีใจนะคะที่มีคนยังคิดถึง
ขนาดนั้นเลยปะแต่ถ้าเมื่อกี้ตอบว่าไม่ได้
คือหนูไม่ได้นั่งเช็คว่ามันเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันค่าข่าวออกแล้วว่าเพิ่มให้ก็ดีใจ ฝากติดตามด้วย
เออ
ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะตุ้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตุ้ม
น้องใหม่ถ่ายรูปก่อน
พี่เป้พี่เป้สามเดี่ยวยายกล้องออกไป
บัตร
เอามารอเลย
ไม่จับทำไม
ไม่รู้มันดูเหมือนเป็น
ไม่จับทำไม
ไม่จับไทยรัฐทำไม
ไมโครโฟน
ขอบคุณสำหรับ
ตลกมาก
ขอแนวนี้นิดนึง
ได้ได้
ตลี